สวัสดีค่ะ พี่โอนะคะ หัวหน้าแผนกศูนย์ความงามโรงพยาบาลจุฬาสามแห่งนี้ค่ะ วันนี้พี่โอจะมารีวิวในเรื่องของ Pico Laser นะคะ ซึ่งเป็นกระแสแรงอยู่ณตอนนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องหลุมสิว รูขุมขนกว้าง สีผิวที่ไม่สม่ำเสมอนะคะ เราลองเข้าไปปรึกษาพูดคุยกับคุณหมอกันดูนะคะ
ค่ะตัว Pico Laser นะคะเขาก็เป็นเทคโนโลยีใหม่เนาะในเรื่องของการ รักษาพวกเม็ดสีนะคะ ก็เหมาะกับคนที่มีปัญหาสีผิวไม่สม่ำเสมอ อย่างเช่นอาจจะมีเรื่องของกระแดดนะคะ แล้วก็เรื่องของปาน ปานลึกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องของจริงๆลบรอยสักเนี่ยก็ดีมากๆนะคะ แล้วเขาเนี่ยก็ยังจะมีโหมดที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจนใต้ชั้นผิวเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของการทำให้รูขุมขนเนี่ยกระชับขึ้นหน้าเรียบเนียนขึ้น แล้วก็รักษาหลุมสิวได้ด้วยค่ะ
ก่อนทำ Pico Laser ค่ะ เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ค่ะ เนื่องจากว่าการยิง Pico เนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นจุดเลือดออกนะคะ บริเวณผิวหน้า ดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะมายิงเลเซอร์ Pico เนี่ยก็แนะนำว่างดใช้ผลิตภัณฑ์ผลัดเซลล์ผิว อย่างเช่นพวก เอ เอช เอ บี เอช เอ หรือกลุ่มวิตามิน เอ นะคะ แล้วก็ไม่ออกแดดจัดอย่างน้อย สอง สัปดาห์ก่อนมายิงค่ะ
ค่ะ แล้วก็ข้อปฏิบัติตัวหลังการทำเลเซอร์ค่ะ ต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็พอยิงไปใช่ไหมคะ ก็จะมีหน้าแดงเนาะในโหมดที่เขาใช้รักษาหลุมสิวนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการยิงแบบตกสะเก็ดในกรณีที่เรายิงแบบรักษากระ ดังนั้นเนี่ยหลบแดดสำคัญมากๆเลยค่ะในช่วง สอง อาทิตย์หลังทำนะคะ แล้วก็ดูแลนะคะ ทาครีมชุ่มชื้นอย่างสม่ำเสมอค่ะ เพื่อให้ผิวหน้าเนี่ยหายไวเร็วขึ้น ค่ะ และนี่นะคะหมอก็ยิง Pico Laser เสร็จแล้วนะคะ หลังยิงนะคะ หน้าก็จะมีจุดเลือดออกอยู่ใต้ผิวหนังแบบนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นโหมดที่ใช้สำหรับรักษารูขุมขนนะคะ แล้วก็หลุมสิวค่ะ ตัวนี้เขาก็จะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวนะคะ ทำให้รูขุมขนกระชับขึ้น แล้วก็หลุมสิวเนี่ยตื้นขึ้นนะคะ โดยการดูแลนะคะ แนะนำว่าไม่โดนน้ำนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ทาครีมชุ่มชื้นนะคะ อย่างสม่ำเสมอเลยนะคะ เช้าเย็นเพื่อให้หน้าเนี่ยไม่แห้ง แล้วก็ทำให้แผลเนี่ยหายเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็งดใช้พวกครีมหรือยารักษาสิวหรือกลุ่มที่ผสมพวก เอ เอช เอ บี เอช เอ หรือว่าวิตามิน เอ นะคะ สักประมาณ สอง สัปดาห์ค่ะ สำหรับคนที่ต้องการรักษาหลุมสิวหรือว่ากระชับรูขุมขนนะคะ อันนี้แนะนำขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า ครั้งต่อเนื่องกันทุกเดือนค่ะ โดยจะทำทุก สี่ สัปดาห์นะคะ ไม่แนะนำให้ทำเร็วเกินไปกว่า สี่ สัปดาห์ เนื่องจากว่าผิวของเราเนี่ยจะยังซ่อมแซมตัวเองได้ไม่เต็มที่ค่ะ
ก็ตอนยิงนะคะก็จะได้ยินเสียงเลเซอร์แปะแปะแปะเท่านั้นเองค่ะส่วนความรู้สึกด้านในก็จะรู้สึกเหมือนมีอะไรกระแทกนิดหน่อยนะคะเนื่องจากยาชาชามากก็เลยไม่ค่อยรู้สึกอะไรค่ะหลังจากยิงเสร็จนะคะก็จะรู้สึกว่าผิวร้อนเผานิดหน่อยอะค่ะไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจ Pico Laser นะคะมีปัญหาเรื่องหลุมสิวรูขุมขนกว้างสีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะสามารถมาปรึกษาคุณหมอของเราได้ที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์สามอินเตอร์ค่ะ